สวัสดีสบายดีจ้าทุกคนมื้อนี้สาวลาวก็มา เบิงพ่อบ้านเพิ่นมาปอกอันหมากมี่ให้เบิงเด้อพี่น้องเด้อ ดูวิธีของเขาปอกนะ หมากมี่ธรรมชาติไงจ๊ะสวัสดีกล้องสิจ้าท่านพี่ <laughs> ฮอนฮอน
ปอมังมี่ปอมังมี่ปอมังมี่มาเนี่ยตามมังมี่สวนมากันเลย
หากันมาจากอันเอาข้าวให้ไก่กิน เอาลองชิมที
หวานอืม อืมเสียดายตกเลย กับข้าวเด้
บ่เคยกินกับข้าวจากเถือเลย
กินข้าวเหนียวได้พี่น้องแซ่บไหมนะ
เหรอกินกับข้าวเหนียวที่ข้าวเหนียวที่เขาเห็นในตลาดนะเคย แต่ว่าบ้านเขาทำ กินแบบเพียวๆไปเลย ข้าวเหนียวที่เขาใส่อันนั้นนะข้าวเหนียวมูนบ่เขาเอิญ
อืม
อือหือ กินไปนำปอกไปนำเหลืองอ่อยเลยจ้ะ สีเหลืองจ้ะ หวาน แมงวันมันคู่กับแมงมักมี่เนาะ อันนี้ขนาดครึ่งลูกด้วยพี่น้อง แล้วอีกครึ่งนึงอยู่ไหนอะปาดยัง
ตู้เย็น
อีกครึ่งนึงอยู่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 ตู้เย็นแต่ยังไม่ทันได้ปาด อืม กินด้วยอีกอันหนึ่งสุดท้าย เขากินบะหมี่แล้วเขาเป็นยังบ่จักเขาอันนั้น
อิ่มเลยเดียว
บ่แม่นเขาเป็นโรคกระเพาะ เขากินมี่แล้วกระเพาะขึ้น
กินมีอิ่มรส
มันห่อนนั่นนะห่อนคอนะ
ร้อน
วันนี้มักมี่อยู่สวนเจ้านายจ้ะพี่น้องแต่ว่าหลังบ้านเขายังไม่ทันได้สุก ครับ อืม นั่นไง
นั่งไล่ไปวิ่งหนึ่งว่าเนี่ย
แมงวีกระไรพี่น้องเอ้ย ปอกใส่ถาด
ไข่กว่าไก่อ่ะ
อืม
อ่าครับ
ปอกมังมีแล้วก็เปลือกมันเนี่ย เอาไปให้กระรอกจ้ะกระรอกอยู่ริมรั้วหลายหลาย กระรอกบ้านเฮานะเหมือนเหมือนสวนสัตว์เลยจ้ะพี่น้องเนี่ย กกไม้หลายเนี่ย มันขึ้นตามกกอันเนี่ยก็กกติดเบ็ดเพราะเขาเอิญนะ
อืมอืม
อืม เดี๋ยวก็วางไว้ริมกำแพงด้านนอกเนี่ยมันก็จะเข้ามากินเองเย็นบ้อง <laughs> ลน มักมีคนลนพี่น้องเห็นบ่ <laughs> ชิม เนี่ย เปลือกแบบเนี้ย กระรอกกิน กระรอกก็สิมาหลายหลาย นี่ค่ะ กกไม้หลาย กระรอกก็หลาย
ไล่แมงวันแน่ไล่แมงวันแน่ยันแมงวันตอม
เปื้อน
กินครึ่งหนึ่งเอาไว้ให้กระหลอกครึ่งหนึ่ง
อ้าวง่ายมันก็กินได้หลายแล้วกระรอก โอ้ยโอ้ยนั่งก่อนพี่น้องเอ้ย อืมเหลืองอะดิ เหลืองอ่อยเลยพี่เบิร์ด เห็ดข้าวเหนียวนั่นเด้อ ข้าวเหนียวมูนอะ ใส่กะทิแล้วก็เอาข้าวเหนียวยัดเข้าไปเอาเม็ดออกก่อนเม็ดนี่ก็แซ่บนะเม็ดมันเนี่ย เอาไปต้มกิน แซ่บ อืม โอเคค่ะมื้อนี้คลิปยังกับ <laughs> คลิปนี้ขอพอเพียงจบเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปปอกมักมี <laughs> บ่ได้มีหยังหลายจ้าพี่น้อง